พระแม่ทรงก่อร่างสร้างงานศิลป์ โรคยนยินแซ่ซ้องก้องเวหา ศิลปาชีพงามล้ำสุดพรรณนา สมนามว่าเอกศิลป์ถิ่นไทยมี เมื่อ สิบสอง สิงหาเวียนมาครบ อภินพพระแม่เมืองรุ่งเรืองศรี เป็นคู่บุญขององค์พระจักรี บารมีเลิศล้นทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกฉัตรเฉลิมเฉลิมสุข ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย และคณะผู้บริหารการยางแห่งประเทศไทย